พี่หมอพี่
สวัสดีนะครับ ผม NoncerCracker นะครับผม ก็วันนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาว่างของแก๊งยาจกนะครับเขาก็
บ้ากันมาขายแล้วครับ
มาเที่ยวกันนะครับ ที่เขา ชื่อเฮียอะไรไม่รู้นะครับก็
ถึงเงียบขึ้นมากันยังไง
เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ขึ้นมายัง
อ๋อกูขึ้นไม่ถึง
เอ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยบีบีไปแล้วบีบี
ไอ้สัตว์เชี่ยหนาไว้สัตว์กูไม่เล่นเลยเฮ้ย
เอ้ยมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
แต่รำคาญมึงอ่ะ
เออมึงคานกูเหรอ มึงคานกูเหรอ
อุ้ยชน
รถแม่งไม่มีทุกคันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนรถก่อน
กูซับบีซีแม่งทุกคันอ่ะ
คันนี้ดีกว่า
เอาดิมึงมาดิ ไอ้เหี้ยเหลืออยู่คันเดียว
เอ้ยมึงปาไฟกันทำไม เล่นอะไรกันเนี่ย ไอ้เหี้ยมาเที่ยวนะเว้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยวันส่งไฟ
ตากล้องเอาไม่ถึงเลยเฮีย
ไม่มีตากล้องไงกูเลยไม่กูเลยเล่น
ไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมไฟมันติดนานเกินไปเปล่า
ไปเลยดีกว่าขึ้นเขาเลย
จะบอกว่ามึงจะเดินขึ้นนะเว้ย
<laughs> เออเป็นลูกเสือ ต้องมีความอดทนนี่อ่ะ
ไปแล้วกูไม่ทน
เดินทางไกลเว้ยเดินทางไกลเดินทางไกล
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง เดี๋ยวขึ้นเขา
ไปละ
เดินทางไกล
เจอกันข้างบนเด้อ
เออเอ้ยกูมีรถทำไมกูไม่เอามาวะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
ก็มึงโง่ไง
เมื่อกี้กูก็หายไอ้ใครจะขึ้นใครจะขึ้น
ตัง ไม่ขึ้นเว้ยรถลาว
ตีนเปล่าเลยสัตว์เจ๋งสุด
อุ้ยเมาขึ้น
ไอ้อยู่ไหนไอ้
อยู่เขา
อุ้ยตก
อยู่ไหนอะเขาไหนอะเฮ้ยเขาตรงไหนตรงไหนของเขา
เสาไหนอะ
เขาคิดจะกูดอ่ะไอ้สัตว์
เอาดีๆมัน
ผมไปไม่ถูกจำไม่ได้
อยู่กระท่อมหรือยอดกระท่อมหรือยอด
เดี๋ยว
ขึ้นไปยอดสุดเลย
ไปไม่ถูกอ่ะ
ไอ้มึงไปไหนอ่ะ
อ๋อไอ้เขาที่มึงพากูตกวันนั้นนะ
เออแต่เมื่อกี้กูจะชนไอ้เหี้ยแม่งตกแม่งไม่ตกว่ะ
เขาที่ว่าไปตกดี
ที่มีแยกกันเยอะนะ
เฮ้ยกูขับเบาๆหน่อยเดี๋ยวตก
เออใช่
จำได้ละเดี๋ยวไปหา
รถกูไม่มีวันพังเลย
อ๋อผิดทาง
แล้วตอนไปก่อนไปทางไหนวะ ออกมาทางด่วนเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่รู้
ทางด่วนนะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลยยอดเขาอ่ะ
มึงขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็เจอ
เขาไปทางไหนวะ
ไปแล้ว
หลังโฮเซน
เฮ้ยมาลองด้วยดิ
ถอยหลังถอยหลังอู้ตก
เอาได้เพย์แล้วเว้ย
เอ้ยเวล 38 แล้วเว้ย
เย่เวล17แล้วเว้ย
เรื่อง30แล้วโว้ย
กูได้2 PD ต่อ1เวลอะ
เฮ้ยกูมีตังค์แล้วเว้ย
เย้เรา16แล้วเว้ย
กูเรียกรถได้แล้วเว้ย
ไปยอดเขา เฮียกูกระตุกว่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเน็ตดาวมันก็ร่วงอ่ะ
ไอ้กูถึงแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวดิกูกำลังขึ้นไปอยู่
แต่ข้างบนมีรถด้วยเว้ย
ก็มีแต่มันขับไม่ได้เว้ย
มีแต่ขับไม่ได้
มันเป็นฐานยาจก2เว้ย แต่ตอนแอดมินมันตั้งค่าให้ขับไม่ได้
กวนตีนยังวะบอกไอ้มินดิเขาให้ขับให้ได้ดิ
ไอโฮเซนนี่มันตลกจริงเหรอวะ
อย่างนี้ได้กลับบ้านไง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้โหทางแม่งน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเด ขึ้นมาเด
เอาไปทางไหนวะ
มาขึ้นมาใครจะไปแว้นน่ะขึ้นมา
เนี่ยนะฐานยาจกสองเนี่ยนะ
โอ้ย เหี้ยตากล้องรถคว่ำ
ไอ้เหี้ยกูไปผิดทางมานึงกูหลงเขา
<laughs> วิ่งตามทางสีน้ำตาลอ่ะ
ใครจะกลับฐานขึ้นมาใครจะกลับฐานขึ้นมา
มันมี2 ทาง
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับดิโอจะขึ้นมาถ่าย
เดี๋ยวเพิ่งกลับเดทรอกูด้วยดิ
ไอสเปนมาจากไหนวะ
แก๊งไง
ไอโดมา
ไอ้เหี้ยไปทางไหนวะเนี่ยกูหลงเขาเนี่ย
เฮ้ยทำไมคนที่วีมันเขียนเยอะจังวะ
อ๋อต้องตรงไปกูเหี้ยกูเสือกไปเลี้ยว ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วถึงแล้ว เจอคนแล้วเว้ยเฮ้ยไป
มาแม่งตกเขาดีกว่า
ขึ้นหลังมา
ผมถึงแล้วผมลงมาวิ่งเลย
อ๋อ กูขึ้นทางลัด ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยตากล้องมันไม่ถึงเว้ยห่า
เฮ้ยทำไมมัน แบบมันโหลดนานจังวะ
เสียงไมค์ใครวะแม่งน่ารำคาญ
โหลดลงทูบอ่ะ เสียงไอ้กันเนาะ
ไม่ใช่บ้านเงียบสงัด
ไอ้
กูไอชานแหละกู
ชาญเนี่ยไอ้ชาญ
ว่าไอชานอ่ะ
เออ
มันเลิกดังแล้วมันได้
เฮ้ยทุกคนเงียบก่อนเดี๋ยวก็รู้
ใครวะ
ชาญ
ไอชานปิดไมค์ไปแล้ว
เออไอชันปิดก็เงียบไหนลองไอชันเปิดดิ
ใคร ชานไปดิ
ไหนอะยอดเขาไม่เห็นมีสักคน
พวกกูขึ้นมาแล้วไม่เห็นมีมันเลย
ไอ้นนท์
ฮะ
มึงโดดเสร็จยังคลิปมึงอะ
เสร็จแล้ว
ของกูแม่งโอ้เพิ่งได้ 1% เอง
อ๋อกูรู้แล้วใคร
มึงดูในนี้ดิมึงดูใน TS3 อ่ะใน TS3 อ่ะคลิปกูส่งไปให้ดูอ่ะมึงดูดิ
เฮ้ยรถคันนู้นเขาไม่ขึ้นคันนู้นดีกว่าวะ
ฟังกูฟังกูกูรู้แล้วใคร
คลิปโปรโมทเซิร์ฟเว้ย
กูรู้แล้วใคร
เฮ้ยเอาใหม่ดินนท์กูไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวกูเอาให้
กูรู้แล้วใครว่าใครเสียงดังกูรู้แล้ว
เพราะตอนนั้นกูไปนั่นอยู่
อ่ะ
อย่านะกูอยู่คนเดียวนะอย่ามาโทษกูนะ
เฮ้ยมึงฟังกูดิกูรู้แล้วว่าใครนี่
อุ้ยโดนเหยียบ
ไอ้กันคนเดียว
เฮ้ยกูไปด้วยไปด้วย
มึงเสียงดัง
เออบอกบ้านเงียบสงบ
ไอ้กันนั่นแหละ
อ้าวไอ้สัตว์บ้านกูเงียบทั้งหันทีวีไม่ได้เปิดแต่พัดลมไอ้
กูว่าแหละ
มึงไม่ค้างอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยกูอยู่คนเดียวนะจริงๆมันสะท้อนอ่ะ
มึงไม่ค้าง
มึงจะสะท้อนไมค์กูมา
มึงไม่ได้ยินหรอกแต่พวกกูได้ยิน
มึงไอ้เหี้ยรถดำไอ้สัตว์
บ้านกูไม่มีเด็กมึงเข้าใจปะมีกูคนเดียวนั่งเล่นคอมอยู่นะ
กูลุยไอ้เหี้ย
ใช้ APS เนี่ย
กูว่าไอ้ชาญแน่เลยว่ะ
อะไรวะ
ไอชานไม่ใช่เว้ย
จอแจกจุกจิก
ไอชานปิดไมค์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวบ้านไฟไหม้หรอก เออไอ้การอะใช่เลย
มึงจะเทมึงเทคน
อะไรไม่เกี่ยวกูนะ
ไอ้ขึ้นเลยไอู้
ไอ้ก มาแล้วเนี่ย
โดนทับที่
อ้าว คันอ๋อขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้โอ้แรกว่ะ
ไอ้นน
เดี๋ยวนะเดือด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 มึงจะถอยมันเหี้ยกลัว
มันกระโดดขึ้นได้เหรอ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมันไม่ถึงพื้นว่ะ
ดูอาจารย์เต่า
อ้าวกูขึ้นไม่ได้
ไปใครเริ่มมันก็กดขึ้นรถไอ้ห่า ไอ้นนท์มึงกดขึ้นรถดิ
เออ
ไอ้ควายขึ้นรถคันนู้นคันหลังนู่นไอ้ควาย
มึงเอาเมื่อไหร่ ไอ้โง่เอ้ย เอาตกอีก
ไอ้ควายขึ้นรถ
เออโอ้โหขึ้นได้แล้วตก
มันจะยากเหี้ยเหรอก็กดขึ้นอย่างเงี้ยกดไม่เป็นไง
นี่ไง
กดแล้วมันขึ้นไม่ได้
เนี่ยมันก็ขึ้นได้เนี่ย
อ้าวตกอีกแล้ว
อ๋อกดให้มันเด้งฮะ กูนึกว่าให้กระโดดขึ้น
ควาย
อ้าวเออว่ะเฮ้ยฉลาดว่ะ
แสนแล้วใครจะไปรู้อ่ะ
เออจะไปรู้ล่ะ
เออใครจะไปรู้
เออเอาลงดิ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ตกอีกแล้ว
มึงไปซื้อมีดมาเหรอ เยส
นี่
ไอ้เหี้ย
เอาลงดิ
ขุนเดชไอ้สัตว์
แป๊บนึงอยู่เฉยๆก่อนกูจะขับขึ้นมาอยู่ข้างบนกูจะเต้น
ขุนโชตไอ้เหี้ยขุนโชต
กูจะเต้น กูจะเต้นเอาละครับ
เอาละ เป็นไงอ่ะดีอะไรนะ
one one
และ 12และ
D D
two
12
D A N C E เว้ย กูเอา
one
D D D A N E
two three yo yo yo
หนึ่งหนึ่ง
C E
yo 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 yo
แป๊บนึงนะเดี๋ยวอีซี่แป๊บนึงมี
yo yo
เดี๋ยวกูโดดลงรถให้ดู
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
โดดลงดีกว่าผมโดดลงแล้วนะ
โอ
เฮ้ย้พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
เออ
โดดไปแล้ว
พ่อมึงตายโอ้มึงตายเอ้ยกูไม่ตายเว้ยกูเต้นอยู่กูเต้นอยู่
เอ้าทำไมกูอยู่ตรงนี้วะ
เต้นอยู่กูเต้นอยู่
เอ้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยรถอยู่นู่น
ไอ้กูดูกูเต้นอยู่กูเต้นอยู่กูเต้นอยู่
ไอสัตว์มึงไม่มีกูโดไอ้นี่ให้
อ่ะ
โดดเลยนะ
เอ้ย
โดดลงไปเลยแต่กูไม่โดดลงนะเว้ยกูมีรถกูเสกรถ
เอ้ยแต่กูไม่มีล่มอ่ะ
แป๊บนึงกูเสกรถก่อนแล้วกูพุ่งลงไปเลย
เอ้ยใจเย็นดิ เออกูมีรถกูอยู่เดี๋ยวกูเรียกรถก่อน มีเงินอยู่ 8,000 ยังไม่ได้ฝากเลย นี่มาแล้วรถ
ไปเลยเว้ยคนละคันเลย ไปไปเนอะไอ้ดูก่อน
ลุยลุยลุย
คนอยู่ไหนกันวะเฮ้ยลุยลงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ลองกูด้วยดิสปีดในตัดลงไปเลย
มาดิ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 
FPS FPS เย็ดเฮ้ยมึงใช้อมอน FPS โคตรเสียวอะ <laughs> พอแล้วหมื่น
ไอ้พี่กูชนบีพีร่วงเลยอ่ะ
อู้อู้อู้ตายตายตาย
เฮ้ยกูไม่ตายไป
รถกูไม่แล้วไม่แล้ว
เฮ้ย ไปกันไป
เออ